ให้ดูความฉ่ำของข้าวหลามเจ้านี้ฮะโอ้โห ข้าวหลามแบบสังขยาโปะมาด้านบนแบบหนาๆแบบนี้ทุกคน กินกับข้าวเหนียวกะทินุ่มๆเนาะเธอเนาะ
เราดูความฉ่ำดูความฉ่ำ
โอ้โหเห็นไหมให้ดูใกล้ๆใกล้ๆเลยนี่คือย่างถ่านกันเผากันร้อนๆอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ
เอาจริงคือได้กลิ่นหอมจนต้องแบบต้องยืนกินตรงนี้เลยอ่ะ
ใช่เขาเผาด้วยเตาถ่านไง หมดละหนึ่งกระบอก <laughs> หมดจริง
มันไม่หวานไปไงกินได้เรื่อย
สังขยานี่ ไปฮะแม่
ๆมา
กระบอกหนึ่งก็เยอะอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ดู
คนยังไงกินข้าวหลามทีเดียวหมดกระบอก
<laughs> นี่จะบอกว่ากระบอกหนึ่งนะทุกคนข้าวหลามหนองมนนี่ไม่ได้กินง่ายๆนะชั่วโมงครึ่งอะกระบอกหนึ่งอะย่างอะเผาอะ
อันนี้คือเผาเตาถ่านแบบสดๆร้อนๆเลยเธอดู
ใช่ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดหนองมนนะฮะอยู่ที่ร้านแม่เจริญนะทุกคนนี่เป็นป้ายสีเขียวๆแบบนี้อยู่ติดถนนเลยหาง่ายๆทุกคน
ให้ดูเธอคือออกจากเตามาแบบร้อนๆเดือดปุดๆเลย
นี่อันนี้คือยังกินไม่ได้นะต้องทิ้งไว้แป๊บนึง
ถ้ากินตอนนี้รับรองลิ้นจุกแน่
ใช่ ดูดิแต่ละอันหูนี่เนี่ย <laughs> ยังเดือดอยู่ <laughs> กะทิยังแบบว่าเด้นเด้นดิ้นดิ้นเลยอ่ะ
อันนี้คือร้อนจริงไม่จกตาเลย
ไปวางก่อนของคุณแม่เขา <laughs> จริงๆที่ร้านคุณแม่เขานะครับจะมีให้เลือกหลายไส้มากนะนี่เขามีไส้มาวางให้ดูด้วยเห็นไหมฮะมีไส้แปะก๊วยไส้เผือกไส้มะพร้าวอ่อนนะฮะถั่วดำนี่สังขยาที่น้องแจ่มกินแบบนี้เลยแล้วก็มีไส้ลาวาไข่เค็มไส้ชาเขียวด้วย
แล้วราคาเขาจะมี3กระบอก100 2กระบอก100แล้วก็5กระบอก200นะอย่างข้าวหลามช็อตอันเนี้ย5กระบอก200คือเราเลือกไส้ได้เลยครั้งที่แล้วกินชาเขียวก็ติดใจนะอันนี้จะเป็นหน้าแปะกล้วยนะแบบดั้งเดิมของเขานี่ให้ดูความฉ่ำของกะทิเธอ
อันนี้คือกินไปแล้ว2นะยังไม่ได้จ่ายตังค์ด้วย โอ้โห ฉ่ำๆแบบนี้เนาะแม่เนาะ
โอ้ต้องประคองอะโกหก
<laughs> ยืนกินกันแบบนี้แหละสดๆ
เธอ เขาจริงชอบมากข้าวที่ไม่หวานไปแล้วมันมีความหอมความมันของกะทิอ่ะ
และข้าวเขายังเป็นทรงอยู่นะเห็นไหมไม่ได้เละไม่ได้แบบแหย่เอาเงี้ย
ใช่ ข้างในคือ
ข้างในก็จะเป็นถั่วดำเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ให้ดูความเดือดเห็นไหมเขาย่างกันร้อนๆแบบนี้เดือดๆปุ๊ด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 นี่กะทิทะลักออกมาเลยตัวลาวาไข่เค็มอ่ะเอาไหมนี่ลาวาไข่เค็มลองดู
อันนี้ก็คือหยิบยืนกินเลย
<laughs> ยืน กินหน้าร้านเลย
อย่างกับชีสเค้กหน้าไหม้
เหมือนเลยเนาะคล้ายๆสังขยานะแต่อันนี้มันจะมีความฉ่ำความจุ้ยกว่าทุกคน
ใช่แล้วมันก็จะหอมไข่เค็มมากกว่า
นี่ไป ร้อนนะเธอ
เหมือนกันเลยเนี่ยขนมเปี๊ยะไส้ไข่เค็มคือมีความหอมความหวานมาก
อันนี้จะเขามีข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวดำนะแล้วแต่เราเลือกบอกพี่เขาได้
แล้วราดดำชอบเลย
ใช่ใช่ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาให้ครบ5กระบอกเลยอันนี้ชาเขียวกับเผือกเอาไป
มา เอาจริงเขาก็เพิ่งเคยกินที่นี่ที่แรกเหมือนกันนะเป็นข้าวหลามชาเขียวอะเธอดู
นี
ความน่าทะลักความฉ่ำความเยิ้มเนี่ย
่ กับกะทิมาข้นๆเนี่ยปะ จวดๆ <laughs> ข้าวหลามช็อตจริงๆช็อตเดียวเลย <laughs> ข้างในคือยังมีอีกเยอะนะ
ใช่คือมันเป็นแบบข้าวหลามให้วัยรุ่นกินอ่ะคือมันมีรสหลากหลายไงเธอ
นี่ ใช่ใช่ใช่แล้วดูตัวข้าวเขาเห็นไหมตัวข้าวจะไม่ได้แข็งนะนุ่มแต่ยังเป็นเม็ดอยู่
ใช่
เนาะ นี่ไม่ต้องช็อตแล้วอยากให้ดูความหนากันใกล้ๆไงเนี่ยในกระบอกคือเรียวๆเป็นแบบนี้เลยไอ้ข้าวหลามช็อต
มา ขออนุญาตใช้มือเลยนะ
นี่ให้ดูความฉ่ำตรงหน้าเห็นไหม ความฉ่ำยังเยิ้มอยู่เธอโอ้โห
แล้วดูข้างๆ
เนื้อยังเป็นเนื้อนะเนื้อข้าวเนาะ
ไป อันนี้เขาใช้น้ำมะพร้าวน้ำหอมด้วยเธอหอมมากกัดเข้าไปอ่ะดู
ใช่ เนี่ยเห็นไหมตรงหัวเห็นไหมมะพร้าวมาเป็นชิ้นๆเลยนะ
ใช่
ไป จวบ ถามจริงเอาแบบตรงๆเลยแล้วอิ่มยัง
เดี๋ยวตบของข้าวอีกทีนึง
นี่ที่นี่เขาจะมีไอ้นี่ด้วยนะขนมจากที่นี่ก็เด็ดทุกคนเขาจะทำกันร้อนๆย่างกันอยู่ตรงนี้เลยคุณแม่นี่เห็นไหมเขาจะใช้เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับไปกวนกับเผือกเอาจริงๆตอนยังไม่ย่างนี่ก็คือแบบหอมแล้วนะ
อันนี้คือหนึ่งอัน
มะพร้าวน้ำหอมเธอ กวนกับเผือกด้วยไปอันใหญ่อยู่นะ
ค่ะ
ร้อนร้อน <laughs> ปากขยุกขยิก
เธอแต่หอมมะพร้าวแต่ไม่หวานเลย
นี่ texture จะเป็นแบบนี้เห็นไหม นี่หน้าตาข้างใน
เอาจริงขนมหวานร้านเนี้ยอร่อยนะไม่หวาน
มันจะหวานกำลังดีกำลังดีอะเนาะ กินได้ <laughs> กินได้เรื่อยๆแต่ต้องกินตอนเย็นนิดนึง
ถ้ากินตอนนี้ก็จะลิ้นพองหน่อย
<laughs> ราคาของคุณแม่เขาน่ารักนะนี่มัดนึงอย่างเงี้ยนี่เขาขาย3มัด100นะทุกคนแต่ถ้าใครซื้อ200ก็ได้7มัดเลยเห็นไหมมัดใหญ่ๆแบบนี้ นี่เป็นแบบนี้เลย
บอกเลยมาร้านนี้นะที่เด็ดอย่างก็คือห่อหมกย่างเป็นซีฟู้ดแบบมาหน้าล้นๆแบบนี้เลย
อันนี้เรามาลองสองหน้านะเป็นไข่ปลาริวกิวกับกั้งดูทุกคนกั้งตัวโคตรใหญ่จริงๆเขาจะมีให้เลือกอีกหลายหน้าเลยนะอันนี้เอามาลองสองหน้าก่อนเนาะ
ใช่แล้วชอบพริกน้ำปลาเขามากเนี้ยก็คือตักได้เองเลยนะดู
ใช่ใช่นี่คุณแม่เขาจะทำให้ตักเองเลยไป ราดไปเลยจ้ะพี่จ๋านะไปแบบนี้ฮะจริงๆใครชอบกินไข่ต้มก็มีนะคุณแม่เขาจะต้มเป็นไข่ยางมะตูมไว้นะทุกคนนี่ฟองละ10 บาท ราคาโคตรน่ารักให้ดูไข่ปลาโอ้โห
เธออันนี้ไข่ปลาหรือลูกแก้วเนี่ย
<laughs> กิ้งเป็นลูกบอลเลย <laughs> ไปฮะ
เขาทำแบบสุกกำลังดีอ่ะ
ใช่
ไข่ปลาคือแตกข้างในเลย
เนื้อตัวห่อหมกเขาจะไม่ได้แข็งนะเขาจะนุ่มๆละมุนละมุนเนี่ยดูเห็นไหม จะเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมเนี่ย
แต่ห่อหมกเขาคือรสจัดนะ
ใช่ ยิ่งกินราดน้ำปลาพริกมันจะไม่ได้ออกเค็มนะน้ำปลาพริกเขาจะออกแบบเปรี้ยวเผ็ดเนาะ
เปรี้ยวๆใช่ อร่อยเหมือนเดิม
ให้ดูดิบรรยากาศนี้บรรยากาศสดๆทุกคน คนโคตรเยอะดูซ้ายขวา <laughs> ใช่ไข่ปลาตามไปนะ
อันนี้ขนาดรีบมาแต่วันแล้วนะ แล้ว texture เนื้อห่อหมกเขาคือแบบรสชาติแบบเข้มข้นมากดูไข่ปลาเน้นๆ
แบบนี้นี่ไป เป็นลูกเต่งๆเนาะและอยากให้ดูกั้งมากเลย
ใช่
<laughs> คือกั้งเขาตัวยาวแบบยาวอย่างงี้ <laughs> ล้นออกมานอกจานเอาอย่างนี้ดีกว่า
ใหญ่จริง กลางคือสดมากอยากให้เห็น texture มาแบบตัวเน้นๆใหญ่ๆแบบนี้เลย
นี่ <laughs> ไปฮะ
มา
ยืนกินนี่เลย ย่างกันร้อนๆอาจจะบอกว่าหน้าเตาจริงไหมดูนี่เตาอยู่นี่จ้ะแม่
ยืนกินกันอยู่หน้าเตา
ยืนกินกันตรงนี้เลย
เอาจริงย่างไม่ทันขายแล้วอะ
ใช่ นี่ที่ทุกคนเห็นอยู่นะฮะ คือห่อละ100 บาทหมดเลยนะฮะนี่เขาจะมีหลายไส้นะ มีหน้าไข่ปูห่อหมกกั้งไข่ปลาริวกิวปูก้อนอะไรแบบนี้นะ อยากได้ไส้ไหนก็บอกพี่เขาเอาเนี่ยเขาจะวางแยกไว้เนาะเธอเนาะ
เอาจริงก็คือหน้าล้นไส้ล้นทุกไส้อะ
ใช่ใช่ร้านคุณแม่เขาจะหาง่ายๆนะใครอยากตามมานี่ชื่อร้านแม่เจริญนะครับ นี่เป็นป้ายสีเขียวๆอย่างที่ผมบอกนี่อยู่ติดกับถนนหนองมนแบบนี้เลยนะฮะจอดรถก็จอดรถหน้าร้านได้เลยนี่มีที่จอดรถอยู่
ซื้อประหนึ่งว่าไปงานบวช <laughs> ก็คือซื้อกลับมาทุกอย่างเลยห่อหมกห้อยจ้อข้าวหลามขนมจากหรือจริงๆใครที่แบบไม่สะดวกมาหน้าร้านนะเขามีส่งออนไลน์ด้วยนะส่งผ่านห้องเย็นวันเดียวถึงเลยเนาะ
<laughs> เออ ใช่ก็คือสั่งหน้าเพจเขาเอาเดี๋ยวเราทิ้งรายละเอียดไว้ให้ดีกว่า
หรือว่าถ้าใครมาเที่ยวแถวหนองมนบางแสนอย่างเงี้ยแวะมาได้เลยร้านเนี่ยเขาชื่อร้านเย็นตาโฟกั้งแม่เจริญนะสังเกตป้ายเขียวๆเขาเปิดตั้งแต่เช้าเลยนะ8
อ่า
โมงเช้าถึง6 โมงเย็นก็คือมาได้เลยมาได้ตลอดแต่แนะนำว่าถ้ามาช่วงเที่ยงคนจะเยอะหน่อยคนแน่นเลยอะ
<laughs> ดูดิ <laughs> อันนี้ซื้อกะเอาคุ้มอ่ะมารอบเดียวกลับไปอิ่มเลย
ใครมาไม่ถูกเดี๋ยวใส่พิกัดไว้ให้ใต้โพสนะตอนเนี้ยตุนเสบียงจ้ะ
<laughs> ไปขึ้นรถได้แล้ว <laughs> กลับบ้านเอาดูดิโอ้โหตะเกียบเสื้อสงสารว่ะสงสารตะเกียบเสื้อเอาตรงๆ
ขอร้องขอร้องอย่าบูลลี่อย่าบูลลี่น่าเกลียดมาก
<laughs>